สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง All Update ครับสำหรับวันนี้ Update Investment นะครับก็ เรียกได้ว่าเป็นประจำวันก่อนก็ได้นะครับสำหรับวันศุกร์นะครับที่ 16 กันยายนนะครับเป็นวันหวยออกพอดีนะครับก็ถ้า ใครที่ซื้อหวยแล้วนะครับแล้วก็ถูกรางวัลนะครับก็ยินดีด้วย นะครับแต่ถ้าหากว่าใครนะครับที่ซื้อแล้วไม่ได้ถูกหวยนะเป็นถูกกินนะครับก็ รอลุ้นงวดหน้านะครับไม่ต้องเสียดายไปนะครับเพราะว่า เสียดายนะครับดีกว่าเสียใจนะฮะคนเราใช้ชีวิตนะครับ เน้นเสียดายมากกว่าเสียใจนะอันนี้คือคำคติพจน์นะครับที่ สามารถใช้ได้นะครับในทุกๆเรื่องทุกๆสถานการณ์นะครับ สำหรับวันนี้ครับทุกท่านจะอยู่ในเว็บ set.or.th นะครับตลาดหุ้นไทยครับเรียกได้ว่าแดงนะแดงเถือกเลยในวันที่หวยออกนะครับ ปิดลบไป 11 จุดครับปิดไปที่ 1,630 มูลค่าการซื้อขาย 95,000 กว่าล้านบาทนะครับก็ ยืนยันแล้วนะครับว่าเป็นแนวโน้มนะครับของทิศทางขาลงนะครับ confirm อีกตัวหนึ่งก็คือ นักลงทุนต่างประเทศครับ ได้มีการขายสุทธิออกมาแล้วนะครับ800 กว่าล้านบาทนะครับก็ จะบอกว่า ลงไหมนะครับก็น่าจะลงแหละนะครับ ภาพนี้นะครับที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นสิ่งที่ผมได้ประเมินไว้นะครับในช่วงของก่อนหน้านี้นะครับตอนช่วงที่ สีเหลืองๆเนี่ยนะครับก็ผมมองแล้วแหละว่าลงนะครับสีเหลืองๆเนี่ยมองว่าลงแต่ปรากฏว่าไม่ลงนะพอไม่ลงเสร็จปุ๊บ นะครับขึ้นกระแทกขึ้นไปนะครับกระแทกพุ่งขึ้นไปตามกรอบสีเหลืองนะครับเล็กๆอันที่2นี้นะครับตามที่ผมกลมๆอยู่นี้นะครับก็ มากกว่าคาดหมายนะครับเพราะว่าตอนแรกเนี่ยผมให้เส้นดำเป็นจุดกึ่งกลางนะครับบวกลบ20จุดปรากฏว่าบวกขึ้นไปนะครับ เกือบ1670นะครับ1670ทะลุขึ้นไปนะครับตอนแรกนึกว่าจะไป1675นะครับแต่ว่าไม่ถึงนะครับปรากฏว่า ไหลตัวนะครับปรับตัวลงมาก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น1650นะครับรับอยู่นะครับในวันแรกนะครับในวันแรกแต่ปรากฏว่าก็ วันนี้นะครับ1630นะครับก็ เรียกได้ว่า ปิดพอดีเลยนะปิดพอดีเลยซึ่งก็ในลำดับถัดไปนะครับอาจจะมอง1620นะครับเป็นหลักไปก่อน นะครับ1620คือพูดง่ายๆทีละ10จุดนะครับเอาแบบง่ายๆเลยประเมินไม่ยากนะครับตลาดหุ้นไทยนะครับจะมีแนวโน้มของขาลงเนี่ยทุกๆ10จุดนะครับเป็นแนวรับนะครับแต่หลักๆเนี่ยคือ 1,600 จุดนะครับ เส้นนี้นะครับไม่ควรลงต่ำกว่านี้นะเพราะว่าถ้าลงต่ำกว่านี้ก็อาจจะไปที่ 1,570 นะครับเป็นต้นนะครับสำหรับวันนี้ครับอัปเดต Investment ประจำวันก็อาจจะเป็นเพียงเท่านี้นะครับยังไงเดี๋ยวอาจจะฝากเป็นรายสัปดาห์นะครับผมฝากกดติดตามนะครับฝากกดถูกใจนะครับเป็นกำลังใจให้อัปเดต Investment นะครับสวัสดีครับ